สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เด้อ มื้อนี้ยายสิริสิสอนการนวดกดจุด ปลายนิ้วล็อก นิ้วมือชานี่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายสิริสิสอนการนวด เฮาก็ใส่น้ำมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วเฮาก็วอร์มนี่แหละ วอร์มเพิ่นให้เพิ่นอันเลือดลมดี ถ้าเฮานวดตัวนี้ก็คือว่าเฮ็ดให้เลือดเฮานี่ วิ่งถึงปลายประสาทเนี่ย นี่นะคะ เฮาก็สินวดกลางใจ กลางใจฝ่ามือนะคะ นี่ นวด นวดไปเรื่อยๆ เฮาใส่ยาหม่องก็เด้อค่ะนี่เด้อ แล้วเฮาก็สิรีดแบบนี้นะคะ รีดให้มันสุดเลยนะคะเนี่ย ทำห้าครั้งนะคะ แต่ละนิ้วเนี่ยทำห้าครั้งนะคะ เนี่ย ทำห้าครั้งเด้อค่ะเด้อ นี่รูด แล้วก็หันรูด รูดสุดจนสุดเลยค่ะ นี่รูดแต่ต้นนี่จนสุดนะคะ สิเฮ็ดให้เลือดลมเฮาวิ่งดี วิ่งถึงปลายประสาทนี่นะ มันสิบ่เฮ็ดให้อันมือชาค่ะ มันจะทำให้มือชาแล้วก็นิ้วสิบ่ล็อก นิ้วมือก็สิบ่ชาค่ะ ปลายนิ้วสิบ่ชา ตื่นเช้ามานะคะ นี่เฮาเฮ็ดรูดไปเลยค่ะ รูดทุกนิ้วนะคะ รูดทุกนิ้ว นิ้วละห้าเที่ยวค่ะ รูด แล้วก็นิ้วโป้ก็รูดคือกันเด้อค่ะเด้อ นี่ รูดเหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วเฮาก็นวดกลางฝ่าเท้าให้ฝ่ามืออีกนี่ นวด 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 ข้างหลังก็นวดคือกันค่ะ ด้านหลังก็นวดคือกัน รูดห้าครั้งเหมือนกัน ห้าเที่ยวค่ะนะ ห้ารอบนี่นะ นี่ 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 รูด เฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อ มันสิบ่ชาค่ะ มือเฮาสิบ่ชา แล้วมันก็สิ อันเลือดมันก็สิไปเลี้ยงปลายประสาทเฮานี่ มันก็สิบ่ชา เพราะว่าเฮาบ่นวดนี่ไป เลือดมันไปเลี้ยงปลายประสาทนี่บ่พอหั้นนะค่ะ เฮาต้องนวด ว่างๆ เฮาก็นวดไปโลด บ่จำเป็นต้องให้หมอนวดนวดหรอกค่ะ เรานวดเองนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวสิสาธิตอันนวดตัวใหม่ให้เบิ่งอีกค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ